สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีเพิ่งเพิ่งปิดร้านนะเพิ่งเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็ ร้อนมาก เหงื่อยังไม่แห้งค่ะ แอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ คือพอดี อ่าโค้ชจะมีความรู้สึกว่า มีใคร ที่ อ่าทำการ manifest แล้ว หรือว่าทำการ self talk กับตัวเอง นะคะ พูดกับตัวเองจนจิ้งจกรำคาญแล้วอะค่ะ แต่ ยัง ไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองเป็นคนคนนั้นคนที่เราอ่า self talk ทุกวันว่าเราเป็น เออไกล self talk เรื่องอะไรอะคะแต่กลับไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นบ้างค่ะ ทุกคนถ้าอ่ะตามไป ดูโค้ชเมื่อ มันไม่ต้องนานอะ <laughs> ทุกคนจะเห็นว่าโค้ชแบบอ่ะเป็นหน้าแย่มากนะ อืม ตอนนี้ห้าสิบนะคะทุกคนห้าสิบห้าสิบกว่าแล้วเนาะ แต่ด้วยการที่โค้ช self talk กับตัวเอง นะคะโค้ช self talk มาสองสามปีเลยนะอืมเมื่อก่อน ก็ ก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเออว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเออเราห้าสิบแล้วอะ โดยที่เราไม่ได้ศัลยกรรมเราไม่ได้ ฉีดฟิลเลอร์ นะคะคือเราไม่ได้ทำอะไรเลย คือห้าสิบ คือไม่ก็ความภูมิใจของเราอะ <laughs> คือเราไม่ต้องเอาอันนี้เริ่มมานะคะคือ เราอย่าไป เอาความคิดของคนอื่นมาใส่หัวเรานะคะตอนที่เราอ่า self talk นะคะโค้ชจะ self talk ว่าฉันคือ ผู้หญิงอายุห้าสิบ ที่ยังดูดี ดูอ่อนกว่าวัย มีความสุข มี ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม มีใบหน้าที่เปี่ยมสุขอยู่ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่โค้ช เคย self talk มาเมื่อหลายๆปีก่อนนะคะเมื่อ สองสาม ปีก่อนโค้ชจะพูดอย่างนี้ทั้งที่ตอนนั้นโค้ชยังหน้ายังอมทุกข์นะคะโค้ชหน้าอมทุกข์หน้าหน้าแบบก็ไม่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่แต่ว่าต้องใช้กล้องแอปอะ คือเมื่อก่อนหรือว่าเมื่อสักสองปีที่แล้วอะโค้ชใช้กล้องแอปนะคะทุกคน คือไลฟ์สดอะโค้ชจะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ชอบมากเลยเพราะว่าไลฟ์สดอะมันมันไม่สามารถที่จะใช้ฟิลเตอร์อะไรแบบสวยๆได้ใช่ไหมคะอืม แต่ตอนเนี้ยคือโค้ชใช้กล้องสดนะคะโค้ชใช้กล้องสดเพราะว่ากล้องอ่ะเขาก็ทำมาสวยอยู่แล้วเนาะ มันก็ทำให้เรามั่นใจนะคะ มันทำให้เรามั่นใจนะคะ การใช้กล้องที่สวยเออ หลายปีเป็นสิบปีอะโค้ชไม่เคยใช้กล้องสดเลย โค้ชไม่เคยใช้กล้องสดเลยค่ะทุกคน โค้ชจะใช้กล้องแอปกล้องอะไร Beautiful ตลอด แล้วก็แบบเลือกอ่าฟิลเตอร์ที่แบบขาวๆสวยๆอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากที่โค้ช self talk มา ระยะหนึ่ง โค้ชก็เลิก self talk ตรงนั้นไปแล้ว แล้วโค้ชก็ก็ก็เหมือนว่าเราโฟกัสสิ่งใหม่ไปแล้ว เราไม่ได้โฟกัส เรื่องอรูปร่างหน้าตา แต่ถามว่าได้ไหมได้นะ ฉันเป็นผู้หญิง เอ แอล เอส คือ โค้ชเริ่ม เอ แอล เอส นะคะทุกคน <laughs> คือเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นคนที่พุงนำนม เป็น อ่าคนอวบ อ่ะอวบระยะสุดท้ายแล้วก็พุงนำนมค่ะ เป็นคนที่หน้าอกใหญ่ แต่ว่าพุงใหญ่กว่านม ค่ะ แต่ด้วยการที่เรา self talk ทุกวันว่าฉันเป็นผู้หญิงที่มี เอ แอล เอส ฉันเป็นผู้หญิงที่สุขภาพดีมี เอ แอล เอส มีร่องสิบเอ็ด แต่ร่องสิบเอ็ดยังไม่มานะมานิดนึง <laughs> ร่องสิบเอ็ดมานิดนึงค่ะ แต่ เอ แอล เอส อะได้แล้วนะ อืม แล้วอะ คำ self talk เนี้ยโค้ชก็หยุด self talk ไปแล้ว แล้วโค้ชก็ self talk ด้านอื่นนะคะ ด้านที่เออตรงเนี้ยคือโค้ชเชื่อแล้วไง โค้ชเชื่อแล้วว่าโค้ชได้รับ เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมโค้ชถึงได้เชื่อว่าตัวเองสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ก็ฉันสวยอ่ะ อืม นะคะ เริ่มคลีเริ่มมาแล้วนะคะ คลีเริ่มมาแล้วนะเออ ก็ฉันสวยอ่ะ จริงทุกคนบอก เมื่อเอาตรงไหนมามั่นใจ เอ้า ก็มั่นใจอ่ะ ก็ฉันสวยอ่ะ ใช่ฉันสวย นี่คือ มันทำให้เราเชื่อไงคะเออ มันทำให้เราเชื่อ คือเราไม่ต้องไปแคร์กับคนอื่นอะนะคะ คนอื่นเขาจะเข้าใจเขาจะเชื่อยังไง มันเป็นเรื่องของเขา ให้เราเชื่อ ตัวของเราเอง เชื่อในสิ่งที่เราได้ self talk ออกไปว่าสิ่งนั้นมันต้องเกิดขึ้นจริง สิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นจริง สิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้ว จริงๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยว โอเคฉันสวยโอ้ยสวยขึ้นนะโอ้ยขอบคุณค่ะสวย <laughs> จริงๆค่ะจริงๆ คือ อ่าเราไม่ได้สวยแบบศัลยกรรม เราไม่ได้ไปฉีดฟิลเลอร์ เราไม่ได้ไปร้อยไหม เราไม่ได้ไปอะไรให้มัน แต่ ถามว่าโค้ชทำอะไรไหมทำนะคะ คือโค้ชนวด นวดหน้าตัวเองเป็นประจำนะคะ เพราะว่าโค้ชเป็นหมอนวดใช่ไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นการนวดหน้ามันก็เลยเป็นเรื่องง่าย แล้วโค้ชก็จะเป็นคนที่ขยันนวดหน้ามาก คือเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนคือคุยกับโทรศัพท์กับเพื่อน ก็จะอยู่อย่างเงี้ยเออ ยกคิ้ว ยกหางตาจะอยู่อย่างนี้นะคะ อืม จะอยู่แบบนี้เลย แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ทำแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ทำค่ะ แต่ก็ รู้สึกว่า อ่า มันก็ยังโอเค แต่ว่า พอเราห่างไปสักพักหนึ่ง หางตามันก็จะเริ่มตก พอหางตาตก โค้ชก็จะทำทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ อ่า ถ้าใครอยากได้นะคะ วิธีการยกคิ้วยกหางตาอย่างเงี้ยนะคะ คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวโค้ชจะอ่าออกมาทำคลิปให้ อ่าพาทุกคนทำนะคะ พาทุกคนอ่ะทำยกคิ้วคือมันไม่ใช่เรื่องยากเลยอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเนาะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครจะขยันหรือใครจะขี้เกียจแค่นั้นเอง อย่างโค้ชอะเป็นคน อ่า เป็นคนที่ชอบ ชอบนวดหน้า อ่า ร่องแก้มอะไรเงี้ยนะคะ คือเราก็จะ ทำทุกวัน เกือบทุกวันอะนะ โค้ชจะเป็นคนขยันเกือบทุกวัน <laughs> เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ คือการที่เรา อ่า ลงทุนกับตัวเองอะค่ะ มันไม่สูญเปล่า สิ่งที่ได้ก็คือความสุข ใช่ไหม เราเห็นเรามีรูปร่างดีขึ้น เราเห็นเรามีอ่าผิวพรรณที่ดีขึ้น เราเห็น อ่ะ ตัวเราเปลี่ยนไปอ่ะ เราก็มีความสุขเพราะว่ามันเปลี่ยนในทางที่ดีนั่นแหละค่ะ แต่เราต้องเชื่อไง ว่าเราทำแล้วเราจะสวย ว่าเราทำแล้วมันจะต้องออกมาดี เห็นไหมคะ พอเราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็กล้าที่จะทำใช่ไหม นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นคลีเดียวกัน คุณไม่ เอ่อ คุณ self talk เรื่อง การเงิน แต่คุณไม่เชื่อว่าคุณจะหามันได้อะ ใช่ไหม คุณมัน คุณ self talk เรื่องเงินน่ะนะคะ ฉันมีเงินมากมาย เงินมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุล เงินเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆ สบายๆ ใช่ไหม แต่คุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อว่าเขาจะเข้ามา เขาจะเข้ามาได้ไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมา อ่ะ สร้างความเชื่อให้กับตัวเราเองก่อน เพื่อที่จะ ให้มันเชื่อไปถึงจิตใต้สำนึกอะค่ะ นะคะ เพื่อที่มันจะเชื่อไปถึงจิตใต้สำนึกของเรา คุณเชื่อไหม พอจิตใต้สำนึกของเราเขาเชื่อแล้วอะนะคะ ถึงเราจะหยุด self talk หรือว่าอะไรอะ เขาก็ยังสร้างความเชื่อ เขาก็ยังแบบดึงดูดมาให้เรา ดึงดูดในสิ่งที่เราเคย self talk ไปอะค่ะ เขาก็ยังดึงดูดมาให้เราตลอดเวลานะคะ มันโค้ชอะ โค้ชรู้สึกว่าหน้าตาโค้ชมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น นะคะ โค้ช manifest ไปอีกว่าฉันหกสิบ เจ็ดสิบ ก็ยังสวย นี่คือความเชื่อ นี่คือความเชื่อของโค้ชเองนะคะ ว่าโค้ชจะไม่หยุดสวยเออ <laughs> เพราะว่า เราไม่หยุดสวยเรารู้ไงว่าเราต้องลงทุนกับตัวเราเอง เมื่อก่อนโค้ชไม่เคยลงทุนกับตัวเอง โค้ชไปลงทุนกับคนอื่นให้คนอื่น นะคะ แล้วตัวเองก็ทุกข์ <laughs> แล้วตัวเองก็ทุกข์แล้วเห็นหน้าตัวเองทุกข์ ก็แบบโอ้ยทำไม ทำไม แย่อย่างเงี้ยทำไมฉันแย่อย่างเงี้ยเออ หุ่นก็แย่เสื้อผ้าก็ไม่เคยซื้อแบบดีๆใส่ อืมใส่ใส่ตัวเก่าๆอยู่อย่างนั้นนะคะแต่หาเงินเก่งมากแต่ว่ากลับไม่เอามา ลงทุนกับตัวเอง นะคะ หาเงินได้เอาไปลงทุนกับสิ่งอื่นเอาไปลงทุนกับคนอื่น เพื่อที่จะให้คนอื่นมารักเรา นะคะ แต่ พอวันหนึ่งอะเรา เรารู้ละ นะคะอะไรที่เราจะทำให้เรามีความสุข คือเราต้องมีความสุขก่อน ก่อนที่เราจะไปทำให้คนอื่นมีความสุขได้นะคะ แล้วมันจะเป็นความสุขแบบเราไม่ได้หวังผลอะนะเมื่อก่อนคือโค้ชหวังผลไง นะ ทำให้คนอื่นแล้วคนอื่นจะต้อง อ่ามีอะไรกลับมาให้เรา ให้ความสุขเราหรือว่ารักเราหรือว่าอะไรกับเราอย่างเงี้ย แต่ มันไม่ใช่เราไม่สามารถที่จะ ให้ใครมารักเรามาดีกับเราได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนจำไว้นะคะก็คือ ดูแลตัวเองก่อน ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน นะคะ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวค่ะนะคะไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะการที่เราไม่ใช่ว่าเราละเลยกับคนอื่นเราก็ยังไม่ละเลยกับคนอื่นแต่ เราให้ตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปให้ใครใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันจะสร้างว่ามันต้องเชื่อแล้วทีเนี้ย พอเราให้กับตัวเราเองก่อนนะคะเราจะเชื่อแล้วว่าเราทำได้แน่ๆกับสิ่งสิ่งนั้นอ่ะ ฉันทำได้แน่นอนอ่ะกับสิ่งที่เรา self talk ออกไป นะคะไม่ว่าคุณจะ self talk เรื่องเงินความรัก อ่าสุขภาพ ทุกอย่าง นะคะ anything นะคะ มันคือทุกอย่าง มันสามารถสร้างได้ ด้วยความเชื่อ ของเราก่อน มันต้องเชื่อจริงๆก่อนนะคะ เชื่อให้ได้จริงๆก่อนว่าคุณทำได้ แต่ตราบใดที่คุณยังไม่ให้ตัวเองก่อน คุณจะไม่สามารถสร้างความเชื่อให้กับตัวเองได้นะคะ จริงๆ อันนี้คือเอามาจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครเลยนะคะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครเลย เอามาจากประสบการณ์ของตัวเองก็คือ อ่า สิ่งไหนที่เราทำแล้วเราได้อะนะคะ ก็เอามาบอกต่อ สิ่งไหนที่เราทำแล้วได้ ก็เอามาบอกต่อเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือพอเราตื่นรู้เรื่องอะไร เราก็อยากให้คนอื่นตื่นกับเรานะคะ มันทำให้เรา อ่า เหมือนว่าเราก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง การที่เราได้ออกมาให้อะไรแก่ผู้คนอ่ะ มันก็คือการสร้างความสุข สร้างกุศลให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำออกไป เราไม่ได้หวังผลว่าใครจะ อ่า มีเขาเรียกว่าอะไร เอฟเฟกต์กลับมา <laughs> นะคะ มี after shock มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ มันแล้วแต่ เพราะว่าคนแต่ละคนเขาอาจจะมองเราในแต่ละมุมแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะคะ คนรักเราเขาจะมองเห็นด้านดีค่ะ หรือถึงเห็นด้านไม่ดี เขาก็อ่ะไม่ได้แบบเห็นเราแย่มาก แต่คนที่เขาไม่ชอบเราอ่ะ เขาจะถึงเขามองด้านดี เขาก็ยังเห็นเราแย่อะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถควบคุมอ่าใครได้นะคะ เราไม่สามารถไปควบคุมความคิด หรือว่าคำพูดอะไรของใครได้นะ แต่เราควบคุมอ่าความคิดคำพูดของเราได้ค่ะ อ่าการสร้างความเชื่อ มันก็คือการที่เราได้ self talk ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพื่อให้มันลงไปถึงจิตใต้สำนึกใช่ไหมคะ แต่สมองมันไม่เชื่อ จิตมันไม่เชื่อนะคะ มันก็เลยทำให้เราเอ๊ะ เอ๊ะ แล้วสิ่งนั้นมันก็ทำไมมันยังไม่เข้ามา เพราะเราเอ๊ะ เราไม่เชื่อนะคะ เมื่อจิตไม่เชื่อ สมองไม่เชื่อ แล้วจิตใต้สำนึกจะเชื่อได้ยังไงอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องสร้างความเชื่อ จากตัวเราเองก่อนโดยไม่มีเอ๊ะ โดยไม่มีเอ๊ะค่ะ คุณจะสร้างรายได้ คุณต้องมีเป้าหมาย คุณจะเอารายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปี ใช่ไหม คุณจะต้องมีเป้าหมาย คุณจะทำงานวันละ คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้อะ ถ้าคุณ วันเนี้ยคุณทำงานได้วันละ หนึ่งพัน บาท แต่คุณคิดจะได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท ใช่ไหม คุณจะเอาวันละ หนึ่งหมื่น บาท มันสร้างความเชื่อยากไงคะ จากพันแล้วจะกระโดดเป็นหมื่นใช่ไหม คุณเองนั่นแหละ คุณก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ เออ มันก็เลยไม่เชื่อไง มันจะทำได้เหรอวะ แต่คุณลองสร้างความเชื่อสิ โดยการที่คุณ เอา self talk self talk แล้วก็ อ่ะ กระตือรือร้น กระตือรือร้นที่จะทำ กระตือรือร้นที่จะ อ่ะ สร้าง inner สร้างความสุข ใส่อารมณ์เกินไปนะคะ <laughs> ใส่อารมณ์เกินไป อืม ค่ะ สร้าง inner สร้างความสุขให้กับตัวเอง ให้คุณอยากจะตื่นลืมตาตอนเช้าแล้วคุณกระปี้กระเป๋า อยากจะทำงาน อยากจะ อ่า ทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะ อ่า สร้าง สร้างสิ่งรองรับเงิน เงินนั้นอะ เขาเรียกว่า อ่า สร้างกระปุกใส่เงิน กระเป๋าใส่เงิน หรือว่าสร้าง อ่า <laughs> นั่นแหละนะ <laughs> เอาเป็นว่าสร้างกระเป๋าใส่เงินอะ ให้มันพอกับเงินที่คุณร้องขออะ คุณร้องขอเป็นวันเป็นเดือนเป็นอะไรอะนะคะ แต่การที่คุณมีกระเป๋าเงินใบเล็กๆอะ มันก็ไม่สามารถที่จะใส่เงินจำนวนใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบตื่นขึ้นมาตอนเช้ากระปี้กระเป๋าที่จะสร้าง ทำกระเป๋าตังค์ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรองรับเงินที่มันใหญ่ขึ้นด้วยอะค่ะ คุณต้องเชื่อก่อนนะคะ จริงๆคือหลายๆครั้งที่โค้ช อ่า โค้ชเห็นตัวเองอะ วันไหนที่โค้ชแบบไม่ ไม่อยากตื่น ไม่อยากทำอะไรแบบคือไม่มี ไม่มีพลัง มันจะทำให้รู้สึกว่า วันนั้นอะเงินก็โอ๊ยช่างเข้ายากเหลือเกิน <laughs> นะ แต่วันไหนที่โค้ชแบบตื่นเช้า ออกกำลังกาย ตื่นมาแบบไม่อยากออกกำลังกาย รู้สึกว่าออกกำลังกายอะโคตรดีอะตอนเช้าๆค่ะ อ่า โค้ชอยากแนะนำเลยว่าการออกกำลังกายมันทำให้เราอะกระปี้กระเป๋าสดชื่นนะคะ เหมือนเหมือนอยากจะทำอะ อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนี่ เหมือนว่ามันมีแบบ พลังมีพลังนะคะ มีพลังที่จะสร้างมีพลังที่จะทำแล้ววันนั้นอ่ะเขารู้สึกว่าเงินมันลื่นตลอดทั้งวันอ่ะ เงินก็ไหลปลื้ดไหลปลื้ดมาเหมือนกันนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างความเชื่อให้ตัวเราเอง นะคะ เราต้อง เชื่อจริงๆแล้วทำยังไงที่เราจะเชื่อจริงๆอะค่ะ นะคะก็คือการที่เรา อ่า สร้างตัวเราอะเหมือนโค้ชอะเชื่อว่าโค้ชจะสวย ห้าสิบโค้ชก็จะสวยห้าสิบโค้ชก็จะยังไม่มีรอยริ้วรอย นะคะ ห้าสิบ ฉันก็จะเป็นคนที่ไม่มีริ้วรอย <laughs> แต่ผมไม่รอดค่ะ <laughs> ผมไม่รอดค่ะทุกคนเอองอกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ งอกทั้งหัวค่ะเออแต่ริ้วรอยนะคะคือการที่เรา พอเรา อ่า self talk ใช่ไหม เราทำให้ตัวเองเชื่อ แล้วเราก็สร้างโค้ชสร้างด้วยการนวดหน้าใช่ไหมคะ โค้ชสร้างด้วยการนวดหน้าและฉันก็เชื่อว่า อ่ะการนวดหน้าของฉันอ่ะมันจะทำให้ฉัน ไม่มีริ้วรอยนะคะนั่นแหละค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะอืมริ้วรอย อ่ะโยนให้ดู นะคะ <laughs> คือ มันก็จะว่าไม่มีมันก็ไม่ใช่นะคะมันมีแต่ว่าก็ยังไม่มากนะคะกับคนที่อายุห้าสิบที่เขาไม่ดูแลตัวเองอะค่ะนะคะคุณจะเห็นว่าเขา มีริ้วรอยที่เยอะแล้วใช่ไหม ค่ะเพราะฉะนั้น การที่จะทำให้เราเชื่อได้ค่ะ เราต้องสร้างสิ่งที่ให้ใจให้จิตเราเชื่อก่อนว่าโอ้นี่นะ มันต้องได้อะมันต้องใช่อะตรงนี้แหละ ก็เหมือนคุณอะคุณจะ self talk คุณจะเอาเงินล้านคุณจะเอาเงินหลายๆล้านสิบล้านห้าล้านอะไรอย่าง แต่คุณกลับไม่สร้างอะไรเลย คุณจะสามารถมีได้ไหม มีได้นะถ้าถูกหวย <laughs> ใช่ไหมขนาดถูกหวยคุณต้องสร้างอ่ะคือคุณต้องไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนหรือซื้อหวยก่อนอ่ะ ใช่ไหมมันถึงจะถูกหวยนั่นแหละค่ะเราต้องสร้างไง บางคนแบบเนี่ยหกล้านฉันได้แน่ก็คือซื้อลอตเตอรี่นั่นไงคุณก็สร้างแล้วอ่ะคุณสร้างแล้วคุณก็เชื่อด้วยว่าคุณจะถูก นะคะเห็นไหมคุณก็เชื่อพอแต่พอเอ๊ะฉันจะถูกเหรอเออพอถือคือกันละจังสัน นะถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อว่าจะถูกมันก็คงไม่ถูกอะนะคะเราต้องเชื่อก่อนเชื่อให้สุดก่อนอะว่าเออฉันถูกอะฉันต้องถูกฉันต้องได้หกล้านอะฉันได้สามสิบล้านอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเข้าใจเรื่องการที่เราจะทำให้ตัวเอง เชื่อนะคะเชื่อว่าเราเป็นสิ่งสิ่งนั้นเชื่อว่าเราเป็นคนคนนั้นเชื่อว่าเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะเพราะพวกเราคือคนสำเร็จค่ะ บ๊ายบายค่ะ